ออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ เพราะคุณพ่อฉันถึงต้องเป็นแบบเนี้ย เลว คุณทำแบบนี้กับฉันกับพ่อฉันได้ยังไง คนหลอกลวง
ใจเย็น
ถ้าพ่อฉันเป็นอะไรคุณจะต้องชดใช้
แล้วที่พ่อผมตายล่ะ ใครต้องชดใช้
ชั่ว ลิน ออกไป
ผมกำลังจะยึดฟาร์มนี้
คุณพ่อ คุณพ่อคุณลุงคุณพ่อ
คุณลุงคะคุณลุงคะ
ท็อปคะ เป็นยังไงบ้าง
คุณมาด้วยเหรอครับ แล้วอาดาวมา
นีน่าไปส่งอาดาวที่บ้านแล้วล่ะค่ะ แล้วนี่ คุณนาทีเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่รู้เลยครับ หมอกำลังช่วยอยู่
สมน้ำหน้า นี่แหละนะ เวรกรรมตามทัน ท็อปคะ นีน่าว่าเรากลับกันเถอะค่ะ
นีน่ากลับไปก่อนนะครับ ผมจะอยู่รอฟังข่าวที่นี่
อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะท็อปเรากลับไปรอฟังข่าวที่บ้านแล้วก็ฉลองกันดีกว่านะคะ
ผมบอกให้คุณกลับไปก่อนไงครับนีน่า
ก็ได้ค่ะ
พี่ริน คุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยนะ พี่หมอ
นี่อาจารย์หมอที่ดูแลคุณลุงอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
คนไข้เส้นเลือดในสมองตีบครับ
แล้วคุณพ่อจะเป็นอะไรมากไหมคะ
ตอนนี้หมอให้ยาสลายลิ่มเลือดแล้ว แล้วอีกสักครู่จะย้ายคนไข้ไปอยู่ ICU เพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิดต่อครับ แล้วเดี๋ยวญาติต้องตามพยาบาลไปจัดการเรื่องเอกสารนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์หมอ
BUGABOO อินเตอร์